แรงนั่นเลย เอาเลย เขาเรียกความแกร่ง ช้ำอะไรกันก็มายับ นั่นแหละดี ช้ำเหรอทิ้งให้ดีถูกเปล่าช้ำเหรอ
เนี่ยขอถามหน่อยว่าดวงดาวน้อยเนี่ยร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ก็ร่างกายตอนนี้ก็ถือว่าประมาณ 90-100% ครับ
ไฟต์นี้นี่กังวลอะไรบ้างไหมในมุมเทรนเนอร์เนี่ย
ในมุมเทรนเนอร์ก็กังวลครับเพราะว่าถามว่ามวยในรูปแบบนวมเล็กเราเคยชกนะ2ไฟต์3ไฟต์ในรายการรถทัวร์
อ่า
ตอนนั้นก็ได้ที่3ร่วม เพราะว่าเราไปตกรอบ4คน
อืม
ถามว่าประสบการณ์การชกเราก็พอมีสไตล์การชกเราก็มาปรับมาจูนกันได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
อืม
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือการยืนระยะ
ยืนระยะนี่
เพราะว่ามวยวันนี้ก็คือ3นาทีพักหนึ่ง
อ่า
ต่างจากอีกรายการหนึ่ง2 พัก2
อ่า คือว่าง่ายระยะการแข่งขันเพิ่มขึ้นมาใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
แล้วเรากดดันไหมในมุมเทรนเนอร์กดดัน
ในมุมเทรนเนอร์ผมว่าผมไม่กดดันนะเพราะว่านักมวยชกมา สถิติโดยรวมว่า100 กว่าน่าจะเอาตัวรอดได้
น้อยกว่า แล้วมุมมองเทรนเนอร์ในไฟต์นี้เนี่ยนักมวยที่ซ้อมเนี่ยเราเห็นว่าเขาเป็นยังไงบ้างความตั้งใจความมุ่งมั่น
ความตั้งใจก็ถือว่ามาโชว์ในรายการวันครั้งแรกก็ความตั้งใจก็มีกันทุกคนอยู่แล้วรวมถึงผู้คุมดูแลผมองรถก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดไม่ให้มันพลาดอะเพราะว่ารายการดีครับเราก็ไม่อยากให้มันมีจุดบกพร่องไหนถึงแม้อาจจะไม่รับชัยชนะแต่ว่าเราทำมันเต็มที่ก็ถือว่าโอเค
คิดว่าเกมการชกบนเวทีเนี่ยจะเป็นยังไงระหว่างดวงดาวน้อยกับคิมเนี่ย
ก็ผมว่าสนุกนะถึงแม้เราเคยแพ้เขามาเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วที่ออสเตรเลียแต่ว่าแพ้แบบ2-1 เสียงแต่ว่าไฟนี้ชกที่บ้านเราก็บรรยากาศเสียงเชียร์อะไรมันก็ถือว่าได้เปรียบเขาเล็กน้อยในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะแต่ว่าในเรื่องบนเวทีก็มีแค่นักมวย2คนอาวุธเท่านั้นที่จะตัดสินคะแนนของกรรมการในมือใช่ครับ
เฮ้ย ย่นมาย่นมาย่นมาโชะไป ไปขาไป
ในมุมเทรนเนอร์บางล็อตบ้างครับก็ฟังบางยาไปแล้วแล้วอยากถามหน่อยว่าการฟิตซ้อมของดวงดาวน้อยเนี่ยเราเห็นเขาเป็นยังไงบ้างครับในไฟต์นี้
ไฟนี้มีความตั้งใจมากกว่าเดิมครับดวงน้อยเพราะว่ามันเหมือนโค้งสุดท้ายในการชกบนผืนผ้าใบของดวงน้อยเพราะตอนนี้ก็อายุ 26 แล้วแต่ว่าดวงดาวน้อยนี่เก่งมาตั้งแต่เด็กๆนะแต่ว่าครั้งนี้เข้ามาได้สัญญาวันก็น้องมีความตั้งใจมากกว่าเดิมครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นกว่าเดิมตั้งใจซ้อมกว่าเดิมแล้วก็เสริมสไตล์ที่จะให้มันเข้ากับรายการ ONE Championship ครับผมไฟนี้ผมว่าสนุกแน่นอนแล้วก็เป็นไฟที่ทำให้ดวงน้อยนี่กลับมาอีกครั้งครับผม
และในการฟิตซ้อมเนี่ยเราเตรียมตัวอะไรไปบ้างครับ
ไฟนี้เราก็เตรียมทุกอย่างครับเหมือนเดิมครับดวงน้อยเป็นมวยอาวุธหลากหลายแล้วก็มีศอกที่เป็นจุดเด่นนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับคู่ชกเขาก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันแต่ว่าไฟนี้ผมกับบางยาก็เสริมหลายๆอย่างครับในเรื่ององค์ประกอบร่างกายแล้วก็อาวุธที่จะเป็นทีเด็ดบนเวทีที่จะสู้กับคู่ชกคิม
แล้วเราเห็นน้องเขาเป็นยังไงบ้างครับ
น้องมีความตั้งใจมากกว่าเดิมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ครับว่าการเข้ามาชกในรายการวันเนี่ยมันต้องเสริมความแข็งแกร่งเสริมร่างกายให้ดีกว่าเดิมแล้วก็เราจากซ้อม100เราต้องซ้อม120ยิงไม่ได้ต้ม
120 โอเคแล้วสุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนมวย
ก็ฝากครับดวงดาวน้อยไฟต์นี้ครับเป็นไฟต์ที่ตั้งใจมากๆเลยไม่ใช่แค่นักมวยอย่างเดียวน้องสาวผมก็ทีมงานของครอบครัวทุกคนเลยผมและบางยาแล้วก็ไฟต์นี้ครับได้ รถถัง ได้บางอาดำมาเสริมเรื่อง step การยืนมวย
การเข้าทำแบบสไตล์ ONE Championship
การเข้าทำแบบ สไตล์ ONE Championship ถูกต้องครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับดวงดาวน้อยลูกไทยดินไฟต์แรกในรายการ
โอเคครับผม
ONE แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าทีมงานลูกไทยดินทำเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคครับประชุมกับดีอาร์ แล้วก็นั่งคุยกันแล้วเป็นไงบ้างดวงดาวน้อยไฟต์นี้เราคิดว่าไงบ้างครับผม
ก็เอาจริงๆก็คือมั่นใจนะไฟเนี้ยเพราะว่าค่อนข้างยืดหยุ่นกว่าตัวเองกว่าไฟที่แล้วเยอะแล้วก็มีความสุขมากค่ะ
เพราะอะไรถึงต้องยืดหยุ่นครับ
เพราะว่าจากประสบการณ์ไฟที่แล้วเนี่ยเรากดดันตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็พอไฟนี้เรารู้สึกว่าปล่อยให้มัน flow with it
อ๋อ
เหมือนกับว่าเราก็ปล่อยไหลไปกับมัน
สบายไปกับมัน
ใช่
ปัญหานี้เนี่ยเหมือนน้องชายของเราเนี่ยจะเจอมาด้วยมันลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ปัญหาเดียวกันค่ะเพราะว่าเราค่อนข้าง fix กับการซ้อมมากๆแบบเราอยากแบบ 100% เราเล่น 150
เพราะว่าที่เป็นแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงว่าบ่งบอกถึงความตั้งใจของเราใช่ไหมครับ
มันคือความตั้งใจค่ะทีเนี้ยถามว่าแสงอาทิตย์ไฟต์ก่อนหน้านี้ที่แพ้ของเสือแบล็คไปเนี่ยซ้อมดีมากๆนะเพราะว่าซ้อมด้วยกันซ้อมแบบโคตรโคตรแบบอุ้ยมึงจะแพ้ได้ไงวะจริงๆการแพ้คืออะไรรู้ไหมแสงอาทิตย์แพ้ตัวเอง ใช่ไหม
หมายความว่ายังไงครับแพ้ตัวเอง
แพ้ตัวเองคือความคิดฆ่าตัวเองเพราะว่าค่อนข้าง
อ๋อ เรากดดันตัวเองเกินไป
กดดันตัวเองเกินไป
เพราะฉะนั้นดวงดาวน้อยก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเราได้แก้ไขไฟนี้ยังไงบ้าง
ก็ยืดหยุ่นกับตัวเองมากขึ้น
โอเคครับผม
แล้วก็ จากการซ้อมที่เราโอเค 100% ทุกวันก็จริงแต่ว่าวันไหนที่ทำไม่ถึงก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ทำใหม่
โอ เคงั้นสุดท้ายนี้ฝากถึงแฟนมวยนะครับ
ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ดวงดาวน้อยค่ะไฟนี้เต็มที่แน่นอนค่ะ
โอเค
เนี่ยครับ FC บังจูดูแป๊บเดียวครับผม
ส่วนผมเองนะครับก็เริ่มกลับมาซ้อมทำร่างกายนะครับพัก8วันพอครับแล้วก็ เตรียมตัวที่จะชกไฟหน้าครับผมก็คาดว่าไม่ก่อนสิ้นปีแน่นอนครับผมก็ต้องเข้าแคมป์เริ่มซ้อมนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยน้ำหนักเราไม่ผ่านเพราะเราระยะเวลาซ้อมเราสั้นเกินไปครั้งนี้เราซ้อมให้นานขึ้นแล้วก็ ทำทุกอย่างแก้ไขบทผิดพลาดให้กับตัวเองครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูดวงน้อยกันต่อครับ
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมไปที่เรียบร้อยนะก็แอบแวะมาซื้อของกินแล้วแต่กำลังจะเข้าที่พักอะ ชั้น 5พูดถึงน้ำหนักก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็กินสบายๆแต่ว่าก็คุมนิดหน่อย ก็เลย จะไม่จัดห้อง ร้อยก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะก็ต้องขอพักผ่อนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะแล้วก็มาเจอกันพรุ่งนี้ใหม่ค่ะ
แต่ผมตัวนี้หล่อ
เนี่ยช็อกโกแลตไม่ทาน
อย่าลืมเข้า
เสียงานละโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเช็คเวท เสียไหม
ใช่ มุนอังกฤษจ้า
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ เสียงไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ
106.8, pass.
สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันแข่งขันแล้วครับก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้าไปในเวทีครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา นาฬิกาตายวะ <laughs> นาฬิกาตายเฉยเลยนาฬิกาตาย อีก2 นาที6 โมงชิบหายแม่งเรือนหลายบาทเนี่ยเดินไม่ได้ ก็เหลืออีก2 นาทีครับผมเป็นเวลา6 โมงเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าไปข้างในครับก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูการเตรียมตัวเดี๋ยวถามบางยาคร่าวๆแหละว่ามวยก็ฟื้นตัวพอสมควรครับผมก็เราไปฟังในมุมของคุณแม่ดีกว่าว่าในการแข่งขันเนี่ยคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับผมไปเราไปฟังกันเลยเป็นไงครับคุณแม่ดวงดาวน้อยขึ้นชกวันนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
วันนี้รู้สึกว่านักมวยก็พร้อมนะ 99.9 พอเราเห็นการที่เขาซ้อมมา
เพราะ แล้วเราเป็นห่วงลูกบ้างน้อยแค่ไหนเพราะนี่ก็ถือเป็นการเปลี่ยนเส้นทางครั้งแรกในตัวของดวงดาวน้อยด้วย
ไม่ เป็นห่วงไหมก็ไม่ได้เป็นห่วงก็เหมือนทุกๆไฟที่ผ่านมาที่เคยชกแหละแต่ไฟนี้จะสำคัญหน่อยคือลักษณะว่าวันนี้ได้มาชกกับรายการ ONE LUMPINEE
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิต
และคุณแม่คิดว่ามันผลงานจะออกมาเป็นประมาณไหนครับ
ผลงานจะออกมาเป็นแบบไหนเราเห็นในการซ้อมมาเราคิดว่าจะออกมาแบบไหนไม่รู้แต่ถามว่ามาสู้แน่นอน
สู้แน่นอน
ใช่
แล้วสุดท้ายนี้ครับเราเห็นอะไรในตัวลูกไฟนี้บ้างครับความตั้งใจความมุ่งมั่น
ความ เห็นมากๆคือการตั้งใจมุ่งมั่นเพราะว่าประเด็นร้อนมันเยอะที่เข้ามานู่นนี่นั่นแหละ
หลายๆสิ่งหลายอย่างที่ผ่านเข้ามา
หลายสิ่งหลายอย่างองค์ประกอบใช่
ก็ตัวแม่เนี่ยอยากจะให้กำลังใจลูกเหมือนกัน
ใช่ก็ไฟนี้ก็ขอให้ลูกทำให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดบนเวที
โอเคครับขอบคุณคุณแม่มากครับผม
ครับ
มาถึงในมุมของโค้ชศาสตร์การกีฬาบ้างครับเป็นไงบ้างครับร่างกายดวงดาวน้อยในไฟนี้แล้วก็มุมมองทัศนคติดวงดาวน้อยในไฟนี้ครับเห็นว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะมากเลย
ใช่ครับไฟนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการชกหรือร่างกายหรือการซ้อมเนี่ยดวงดาวน้อยเปลี่ยนไปตลอดเลยครับไฟนี้ครับดวงดาวน้อยทำการฟิตซ้อมนะครับในระยะเวลาที่เหมาะสมครับเพราะผมมองว่าไฟนี้ครับจะเป็นไฟที่แจ้งเกิดอีกไฟหนึ่งของดวงดาวน้อยเพราะว่าเขาเรียกว่าไฟที่แล้วเราผิดหวังมาเนาะแต่ไฟนี้เราจะทำข้อติข้อที่ต้องแก้ครับเรามาปรับในไฟนี้ครับ
แล้วตัวดวงดาวน้อยเองเนี่ยในมุมมองที่ว่าน้องกดดันมากๆเนี่ยแต่ว่าน้องบอกว่าไฟนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงเรื่องความคิดเรื่องอะไรเห็นมุมน้องเขาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับไฟที่แล้วเรากดดันกันมากเกินไปเพราะว่าอย่างว่านะครับก็ไฟชิงแชมป์ทุกคนก็อยากได้แชมป์แต่พอไฟเนี่ยครับมันเรื่องของความคิดพอน้องเขาเริ่มแบบผ่อนคลายรีแลกซ์ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ดวงดาวน้อยคนเดิมกลับมาอีกแล้วครับครับผม
โอเคครับผมก็สุดท้ายนี้ฝากอะไรถึงคนที่กำลังเชียร์กำลังรอติดตามดวงดาวน้อยครับผม
ก็อยากให้ติดตามน้องไปเรื่อยๆครับดูพัฒนาการของน้องเขาผมเชื่อว่าเด็กคนนี้มีของแล้วก็อนาคตต้องเป็นยอดมวยแน่ๆเข็มขัดอยู่ไม่ไกลครับผมเชื่ออย่างนั้น
โอเคครับผมมาครับผม
ขอบคุณครับ
ไม่ให้เขาเตะ เราแค่ฝึกเรามวยชิง นะสู้ไม่ใช่ว่าพอเขามาจะฉากเดียว มันไม่ได้ บางทีเราติดเชือกเราก็ฉากไม่ได้
นี่
โดนบ้าง โดนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร อย่าประมาท
มาแล้วครับดวงน้อยกำลังมาแล้วบัง
มาแล้วมาแล้ว
ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ โอ้ยอาวุธไม่แรง แหกแล้วแหกแล้วแหกแล้ว แหกแล้ว
เรดเรดเรด
มาแล้ว มาแล้ว
สุดยอดเลยพี่สาว
ยอดมาก โอเคโอเคโอเคโอ้ดีใจว่ะดีใจว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ครับสุดยอดครับ ออกโชดเดียว
อะไรยืนรออะไรยืนรอ
แตกเหรอ
อุ้ย หน้ามา ช็อตเราหัวไม่โกงเขา ไอ้โจบอกคนมารวมเนี่ยเดี๋ยวเย็บกัน
ใช้แรงเราก็พอ
ไม่รู้แต่กูต้องอยู่ในกล้อง ยอดมากยอดมาก กูไม่รู้แต่กูต้องอยู่ในกล้อง ยอดมากสุดยอดมาก ไม่หรอก ยอดสุดยอด
ใจมาชกแบบนี้แหละแต่ว่าไม่คิดว่าดวงดาวน้อยจะทำได้ดีมากกว่าที่คิดไว้ครับเพราะว่าเป็นไฟท์ที่น้องตั้งใจมากๆเลยแล้วก็อีกอย่างเลยก็คือมีบังอาดัมรถถังจิตเมืองนนท์มาช่วย train ในเรื่องสไตล์การชกที่ต้องแก้ไขเลยคือเรื่องแรง
เรื่องแรงใช่
เรื่องแรงเรื่องแรง
ยังมีอีกเรื่อง
มีเรื่องอะไรเรื่องเมีย
เรื่องเมียไม่รู้
ครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
คอมเมนต์มาแล้วแต่ผมบอกคอมเมนต์มาว่าสาวโลตัสใต้คอมเมนต์
ไม่อันนี้เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งไปดิอันนี้เรื่องจริงไหม
ทิ้งระเบิดไว้กูเนี่ย
อ้าวอะไรอ่ะจู
เรื่องจริงไหม
ไป